สำหรับพิธีกรรมงานบุญเริ่มด้วยพระมหากิตติฤทธิ์ อิทธิญาโณ ท่านประธานสงฆ์ได้นำคณะสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ บทถวายพรพระเพื่อความเป็นสิริมงคลให้แก่ผู้มีบุญที่ได้มาร่วมงานบุญในวันนี้ ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้าและร่วมพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตร ชาลิสา เจนไร่ และกัลยาณมิตร กานดา อาราบะ เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้ทุกท่านก็ได้น้อมถวายภัตตาหาร คาวหวานอันประณีต แด่คณะสงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญอันเลิศ ส่วนภาคบ่ายพระมหากิตติฤทธิ์ อิทธิญาโณ ท่านประธานสงฆ์นำทุกท่านสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร และปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นกาย วาจา ใจ ให้บริสุทธิ์ผ่องใส ก่อนที่จะได้เทศสอนธรรมะให้แก่สาธุชนทุกท่าน ซึ่งบรรยากาศเป็นไปอย่างอบอุ่น พร้อมกันนี้ยังได้ร่วมกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ก่อนที่จะได้ร่วมกิจกรรมสหวาระเดือนเกิด ประจำเดือนมิถุนายน โดยมีผู้มีบุญได้ส่งมอบดอกไม้ให้เจ้าของเดือนเกิด เพื่อแสดงความยินดีกัน และมุทิตาจิตกับบุญบารมีที่ร่วมกัน สร้างสั่งสมมากัน ท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยสีสันสวยงามของดอกไม้นานาพันธุ์ที่ส่งมอบให้กันอย่างบุญบันเทิง และในโอกาสต่อมา พระมหากิตติฤทธิ์ อิทธิญาโณ ก็ได้นำทุกท่านกล่าวอธิษฐานจิตปล่อยปลา จากนั้นก็ได้เดินทางไปปล่อยปลาเพื่อให้ชีวิตสัตว์เป็นทาน ณ แม่น้ำโยโดคาวะ เป็นการเสร็จสิ้นพิธีกรรมในวันนั้น